สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพร เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูแกงเขียวหวาน นี่เลยจ้า เครื่องเตรียมครบแล้วนะคะ ก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ หั่นแช่น้ำเกลือ นี่นะคะ แช่น้ำเกลือไว้ไม่ให้มะเขือดำ แล้วก็จะมีหมูสับนะคะ หมูสับก็สับไม่ต้องละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงเขียวหวาน มีกะทิหนึ่งกล่องหนึ่งขวดนะคะ ใช้แบบขวด แล้วก็มีพริกแดงหั่นซอย มีใบโหระพา นี่จ้า เครื่องครบแล้วนะคะ เราก็ไปแกงกันเลยค่ะ แกงใส่หม้อนะคะวันนี้ เทกะทิลงไป นี่นะคะ ตามด้วยพริกแกงเขียวหวาน ใส่ลงไปเลยจ้า สีก็จะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะคะ แช่ตู้เย็นไว้หลายวัน พริกแกงเขียวหวานนะคะ เมนูนี้กินกับขนมจีนอร่อยมากๆเลย ถ้าใครชอบกินแกงเขียวหวานนะคะ กินกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ เคี่ยวพริกแกงกับกะทิให้หอมนะคะ พริกแกงกับกะทิหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะ นี่จ้า ใส่หมูลงไปเลยนะคะ เราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ มะเขือเราจะใส่ทีหลัง มะเขือก็จะเป็นผักที่สุกง่ายนะคะ นี่เราก็ผัดแบบนี้นะคะ กลิ่นหอม ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ คนให้เข้ากันเลย แกงเขียวหวานนะคะ ก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย แค่ใส่น้ำปลา แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ กะทิวันนี้สมพรใช้แค่ครึ่งขวด เพราะแกงน้อยนะคะ ประมาณสองชาม นี่แล้วก็รอให้เดือดนะคะ เดือดแล้วหมูก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เมนูพื้นบ้านเมนูทำกินเอง ใส่มะเขือลงไปเลยจ้า มะเขือนะคะ หั่นแช่น้ำเกลือ นี่ คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำนะคะ สมพรก็จะแกงน้ำขลุกขลิก ใช้กะทิแค่ครึ่งขวด แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวจะมันเกิน นี่ รอให้เดือด รอให้มะเขือสุกนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ พริกแกงเขียวหวานกับน้ำตาล น้ำปลา นี่นะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง นี่ก็เริ่มที่จะเดือดแล้ว มะเขือก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแดงที่เราหั่นไว้ นี่เพิ่มสีสันให้น่ากินมากขึ้น เมนูแกงเขียวหวานหมูนะคะ เมนูอร่อย ชิมรสเลยนะคะ ขาดน้ำปลานิดนึง เดือดแล้วจ้า เติมน้ำปลาลงไปนะคะ นี่จ้า แกงเขียวหวานนะคะ มะเขือก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องให้สุกเกิน แกงแบบนิ่มๆนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว อยากให้นิ่มก็ปล่อยให้เดือดอีกนิดนึงนะคะ นี่จ้า สุกแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ใส่เห็ด อันนี้จะเป็นเห็ดที่เหลือนะคะ ใส่ปนลงไป ใครไม่มีเห็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้พอเห็นมีเห็ดอยู่ก็เลยนำมาใส่รวมกัน ทิ้งไว้ในตู้เย็น ไม่ได้นำมาทำกินนะคะ ก็นำมาใส่แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานนะคะ กินกับขนมจีนอร่อย บางคนก็ชอบกินขนมจีนกับน้ำยาน้ำพริก ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยใบโหระพานี้นะคะ อืม เสร็จแล้ว น่ากินมากๆเลย ไปเลยค่ะ กินกับขนมจีนกันเลย นี่ขนมจีน จัดใส่จานเรียบร้อยแล้ว ตักแกงเขียวหวานใส่ลงไป นี่จ้า น่ากินมากๆเลย สำหรับเมนูแกงเขียวหวาน กินกับขนมจีนนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ ใครชอบกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นี่เลยจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังไม่ทิ้งกันนะคะ เข้ามารับชมทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ พบกันใหม่จ้า ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ